คนลาวน้ำตาคลอนะคะทุกคน เมื่อรู้ความจริงว่ารถดับเพลิงที่ใช้ช่วยดับเพลิงในวันที่เกิดเหตุสำคัญในลาว ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยนะคะพี่น้องคะ และหนักไปมากกว่านั้นคือคนลาวบอกเลยว่า ลาวมีรถไฟความแรงสูงใช้อวดไทย แต่รถดับเพลิงต้องใช้ให้ไทยบริจาค ชมเชย ชมเชย ประเทศลาวเฮาเด้อ โอ้โห พี่น้องคะ ฟังแล้วสะเทือนใจมากๆ ค่ะ แต่ว่าได้รถดับเพลิงที่คนไทยเนี่ยไปช่วยเหลือหรือว่าไปบริจาคให้ทุกคนคะ แต่เมื่อรู้ว่ารถดับเพลิงที่ได้บริจาคจากคนไทยเนี่ย ได้การช่วยเหลือจากคนไทยเนี่ย มีมูลค่ามากมายหลายสิบสิบล้านบาทเลยนะคะพี่น้องค่ะ คือท่านนี้บอกว่ารู้หรือไม่ รถดับเพลิงรุ่นนี้ราคามากกว่า 10 ล้านบาทเลยนะครับ นะคะพี่น้องคะ คนไทยซอยเหลือ สปป.ลาวทุกด้าน เนื่องจากเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีการทันสมัยเท่าไหร่นะคะพี่น้องคะ เพิ่นก็เลยซอยเหลือและยกตัวอย่างก็คือเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง แต่อยากให้คนลาวหลายๆ คนรู้สึกอย่างนั้น ถึงว่าคนลาวจะใช้คำว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงก็แล้วแต่นะคะพี่น้องค่ะ โอ้โห คือเอาจริงๆ เลยนะ ฟังแล้วรู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆ นะทุกคนนะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาฮับชมฮับฟังนำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามฮับชมฮับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยนะคะเนาะ คือเอาจริงๆ นะทุกคนค่ะ เหตุการณ์ที่ชาวลาวน้ำตาร่วง รู้แล้วว่าเป็นหยังนะคะ ในมื้อวันเกิดเหตุพี่น้องคะ ที่ไฟไหม้กระทรวงนะคะ นายกรัฐมนตรี เป็นสถานที่สำคัญของคนลาวนะคะ อันนี้ก็คือพอเราได้รู้ความจริง เรายิ่งแบบสะเทือนจิตใจพี่น้องคะ เพราะว่าแม้กระทั่งอยู่ในตัวเมืองหลวงแท้ๆ ถึงว่าเหตุการณ์จะผ่านไปเท่าไหร่ ก็ยังมีความค้างคาในใจของพ่อแม่พี่น้องคนลาว และก็ยิ่งไปมากกว่านั้น ก็ยิ่งเฮ็ดให้คนลาวเนี่ย โอ้โห ซาบซึ้งนะคะ ในน้ำใจของคนไทยพี่น้องคะ ด้วยการที่แบบว่ารถดับเพลิงพี่น้องคะ ที่ทางลาวเฮานี่ก็อาจจะบ่มีกำลังที่เพียงพอนะคะพี่น้อง สองก็คือหลายๆ คนก็พยายามจะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในตัวเมืองนะคะ นครหลวงเวียงจันทน์ รถอาจจะติด การไปมาสัญจรล่าช้า ก็เลยอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นมาช้านะคะ ทุกคน มาบ่ทั่วทัน อิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าในสถานที่สำคัญ ในสถานที่สำคัญระดับชาติ ระดับประเทศ แม่นบ่คะพี่น้องคะ ก็ควรจะมีความพร้อมให้มากกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องคะ คือหลายๆ คนอยากถามว่า ที่สำคัญพี่น้องคะ ระบบในการน้ำหรือว่าในการฉีดอิหยังก็แล้วแต่นี่ มันจะมีระบบน้ำสำรองนะคะพี่น้องคะ ระบบน้ำสำรองเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ถึงเหตุการณ์นี้นะคะพี่น้องคะ จะผ่านไปในระยะ 2-3 วันที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะคะทุกคน แต่ว่าคนลาวพอฮู้ความจริงก็เฮ็ดให้ โอ้โห เกิดความประทับใจในความมีน้ำใจของพี่น้องคนไทยนะคะ บอกเลยพี่น้องคะ บ่ว่าจะลาวเจอเหตุการณ์อิหยังนะทุกคนคะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วก็มีแต่คนไทยนี่แหละให้ความช่วยเหลือ มีแต่คนไทยนี่แหละไปพัวพันให้การช่วยเหลือเรื่องราวต่างๆ นานานะคะพี่น้องเนาะ อย่างเช่นนะคะ คือเหตุการณ์ที่ไฟไหม้นะคะพี่น้อง หลายๆ คน FC ก็คือสิฮู้ไปแล้วนะคะ ว่าเป็นแนวใดไฟถึงได้ไหม้ในครั้งนี้ เป็นหยังไฟขึ้นได้ลุกไวขนาดนี้ เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ถึงพี่ๆ FC บางท่านอาจจะได้ฟังไปแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่า บทรายงานเวลานะคะพี่น้องคะ 12 โมงครึ่งนะคะ ก็คือของวันที่ 24 เดือน 6 ปี 2024 นะคะ ได้เกิดเหตุไฟไหม้นะคะพี่น้อง ขออนุญาตอ่านเป็นภาษาลาวเนาะ อยู่ตึกห้องการกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะพี่น้องคะ สาเหตุเบื้องต้น คอมแอร์เกิดระบบนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้มัดไฟตกลงใส่พรมปูพื้น โอ้โห มัดไฟทุกคนค่ะ ตกลงใส่พรมปูพื้นแล้วลุกไหม้ลาม จุดเริ่มต้นแม่นอยู่ห้องประชุมชั้น 2 แล้วไหม้ลามขึ้นหาชั้น 3 เบื้องต้นพนักงานใช้บั้งมอดไฟนะคะ ก็คือที่ดับไฟพี่น้องคะ จำนวนห้าบั้งเนาะ จำนวนประมาณ 10 บั้งนะคะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อได้รับการแจ้งเหตุ กำลังมอดไฟก็ได้ไป ที่เกิดเหตุนะคะพี่น้อง ใช้ รถมอดไฟจำนวน 5 คัน มีกำลังมอดไฟอยู่ประมาณ 32 สหายนะพี่น้อง ใช้เวลาดับมอดประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสามารถดับมอดได้ เฮ็ดให้ตึกอาคาร ด้านหน้าถูกไฟไหม้ ส่วนผลเสียหายและสาเหตุ รายละเอียดเจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการ เก็บกำกันต่อไป <laughs> เก็บกำกันต่อไปพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบทรายงานแบบ พิมพ์เอามานะคะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดให้เฮาเห็นแจ้งการของเพิ่นเนาะ ก็คือเป็นประมาณนี้พี่น้องค่ะ และหลายๆคนก็บอกว่า โอ้ยเนาะพี่น้องค่ะ แจ้งการไปตั้งหลาย โทรไปสารพัดสารที และคนลาวส่วนหลายของเฮาก็คือพากันยืนเบิ่งนะคะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่ หรือว่าบ่มีความรู้เรื่องการที่จะ อันนี้เบื้องต้นเลยบ่ และบางคนก็ถามว่าระดับ นั้นบ่มีรถ ดับเพลิงสำรองบ่นะคะพี่น้อง ก็คือเพราะว่าตรงนั้นคือจุดเด่นของลาวเฮาเลยนะ หลายๆคนก็ถามว่านั่นคือจุดเด่น นั่นคือจุดสำคัญพี่น้องค่ะ แต่ว่าเป็นหยังคือล่าช้า และกะเฮ็ดเลยว่าถ้าเป็นในระบบของไทยนะพี่น้อง คือจะเป็นสิ่งที่ ลึกล้ำและทันสมัย และก็คือจะบ่ เกิดเรื่องแบบนี้ และหลายๆคนก็ยัง มีความแบบว่าดีใจก็คือในระหว่างที่เกิดเหตุไฟไหม้นะคะพี่น้องนะคะ ในครั้งนี้ก็บ่มีผู้ใดที่ได้รับผลกระทบ บ่มีไผได้รับความเสียหาย บ่ว่าจะเป็น ไผก็แล้วแต่เนาะ บุคคลสำคัญนะคะของประเทศนะคะพี่น้อง ของชาติลาวเฮาก็บ่มีผู้ใดได้รับความเดือดร้อน ได้รับความบาดเจ็บ ได้รับการเสียหาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว นี่คือในความคิดของคนลาวนำกันเองนะคะพี่น้องเนาะ หรือว่าในความคิดของเพื่อนบ้านของเฮาก็รู้สึกดีพี่น้องคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วไฟของธรรมชาตินะคะ ก็บ่มีผู้ใดที่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วก็หลายๆคนก็สงสัยว่าการมอดไฟหรือว่ารถดับเพลิง หรือว่าระบบน้ำ ระบบการแบบว่า แบบนี้สมาว่าช้าแท้นะทุกคน ทั้งที่เป็นสถานที่สำคัญของลาว และก็ทั้งที่เป็นเมืองหลวงของลาวเลย แต่ยัง คือต้องล่าช้า และก็เฮ็ดให้โซเชียลนี่ถาม และพอโซเชียลได้ถามได้สงสัย ก็มีประเด็นขึ้นมาว่า ถังน้ำดับเพลิงก็เกิดจากการที่ว่า ไทยได้ไปซ่อยเหลือพี่น้องคะ ได้ไปซ่อยเหลือ ได้ไปมอบให้ ต่างๆนานาอิหยัง ก็เลยเฮ็ดให้ ความประทับใจพี่น้องคะ หลายๆคนที่แบบว่าชื่นชอบ แล้วก็ ในคนไทย เว้าง่ายๆ ซะ ก็เกิดความประทับใจยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะพี่น้องคะ โอเคนะคะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ EP นี้นะคะ ที่ฮับชมฮับฟังไปแล้วมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ ก็เชิญคอมเมนต์กันได้นะคะพี่น้องคะ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์พี่ๆ FC นะคะ แพรวาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ในน้ำใจของพี่ๆ คนไทยนะคะ ที่มอบให้นะคะ กับคนลาว ถึงจะบางคนที่ออกมาพูดไม่ดีให้กับคนไทยนะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับแพรวาก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ตอบแทนด้วยการคิดดีทำดีกับคนไทย แล้วก็ประเทศไทยที่เราทำงานอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวมีนะคะพี่น้องคะ มี FC ท่านนี้ที่คอมเมนต์ และแพรวารู้สึกแบบประทับใจมากนะทุกคน คือเขาบอกว่านะคะ มีรถไฟความแรงสูงนะคะ มีรถไฟความแรงสูงใช้อวดไทย แต่รถดับเพลิงต้องให้ไทยบริจาค ชมเชย ชมเชยนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นนะคะ ที่แพรวาอยากจะเอามาเล่า นี่แหละค่ะทุกคน เฮาก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนะคะพี่น้องคะ ว่าบางครั้งเฮาอาจจะคิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ประดับประดา แต่ว่าเวลาที่เราจะใช้ในชีวิตจริง มันบ่ได้เกิดผลประโยชน์อิหยังเนาะจ้ะ โอเคนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ รับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ